สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย ตอนนี้นวล พารวยกับมาที่วัดป่าหนองบวมเล่าหรือวัดดงนาเพิ่น หรือวัดปูไผ่เฮ้าล่ะค่ะ พี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่2 กุมภาเนาะค่ะ ต่องวดกะมา ถามแนวทางตามแนวทางจากพระอาจารย์ ต่องวดเลยค่ะ ผ่านมาทางนี้ก็เลยมีโอกาสมากราบนมัสการถามแนวทางจากพระอาจารย์เนาะค่ะ ก็เข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์นำกันเด้อค่ะว่าเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดมาฝากพี่น้อง FC ในงวดวันที่ 17 กุมภานี้เนาะค่ะ ตามไปนำกันค่ะ
เพิ่นมาถวายไอ้สายไฟบ่อาจารย์ครับ
ครับนี่ธูปดอกแรกเด้อ
ธูปดอก
จุดดอกแรก
โอ
แรกว่าซั่นค้รับ
ธูปดอกแรกในงวดวันที่17เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับผม
ค่ะ เด้อพี่น้อง
058โอ้ยเลขงามเลยพี่น้อง FC ครับ
อืม
ให้ตัดเบิ่งครับ งวดเบิ่งหนึ่งมันบ่ออก
ที่มาออกงวดนี้ต
58 มันสิออกงวดนี้ครับ
ิ
แต่ว่าเลขของพระอาจารย์งวดที่แล้วมัน085ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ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 
เลขฝันครับ
เลขฝัน
085ครับ
อยู่แก่ฟ้าแดงคือ
ถ้าเฮาไปตัดซื้อถูกเต็มๆคือกันนะครับ
เอาเลขธูปมาเลขความฝันงวดที่แล้วเด้อค่ะพี่น้อง
เรียนดู จุดมือนี่
จ้า
แล้วเจ้าห้องก้างโอ้ยสร้างหมู่มาทั้งหมด สร้างหมู่มาแตะกอนเลขออกวะนะถือว่า
จ้า
มันกันก้อนเลขออกส่งเงินใส่ซื้อสายไฟเนาะ แค่เห็นสายไฟ
จ้าเอาพี่น้องเบิ่งไว้เด้อค่ะ เขียนไว้ เพิ่งเริ่มค่ะเพิ่งเริ่มนี่ ตัวเลขตัวแรก
ธูปแรก
ธูปแรกของวัด
ธูปแรก
พี่น้อง FC
ดงนาเพิ่นเด้อค่ะ
ก็ว่านี่ล่ะสู้พวกเจ้า YouTube นี่ล่ะนี่เขาเจ้าซื้อธูปมาถวายน้ำก็เลย
เพิ่นโชคเพิ่นหมาน กับทางวัดครับเพิ่นก็เลย
จ้า
แก่ธูปบัดนี้เขาเจ้าจูด
เอาสายไฟมาถวายครับ เลขนิมิตอาจารย์ก็ได้085เนาะ
ครับ
085เพิ่นตัดซื้อเพิ่นก็เลยโชคหมานนำเนาะค่ะเนาะ
ครับก็มีผู้โชคหมานครับคนตัดสื่อคนตัดเหล่มก็ถูกเต็มๆครับพี่น้อง
เออ
FC ครับ
เอาบัดนี้ไปฟัง อาจารย์เนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นฝันไปงวดนี้
ยังอยากได้อยู่เด้อ
จ้า
30อยู่นี่ก็เป็น30
กันว่า 30โอ้
โอ้ เอาเบิ่งก่อน
แม่นว่าจะว่า
เบิ่งก่อน
มันไหลไปน้ำเพิ่นไหลไปน้ำเพิ่น
อัน
โอ้เลขแมวงามเด้อนะ เอาก็ไหลไปมันมาเพิ่นก็เป็นผู้เฮ็ดเนาะ
นี่เนาะ เอาซองเบิ่ง มันเป็นตัวใดเนาะบาดนี้งวดใหม่แล้วเด้อปู่ย่าเอ้ย
เฮ็ด โอ้ยบ้านนั่น
บาดนี้เป็นงวดใหม่แล้ว
ให้เจ้าเช่าบัดนี้ก็
สิมาให้เป็นตัวใดงวดวังหันเพิ่นเห็น เป็น50บางคนก็เห็นเป็น30เพิ่นก็โชคหมานนำพระอาจารย์เพิ่นก็มาถวายสายไฟ แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นว่าขาดหลายอยู่เด้อสายไฟยังอยากได้หลายต้องการหลายอยู่ว่าซั่นพี่น้อง เอาซองเอาเด้อซองเอาหาโชคหมานก็จังค่อย มาทำบุญหรือบ่โชคหมานคันอยากทำบุญสายไฟนำพระอาจารย์ก็ เชิญได้เด้อค่ะ ผ่าน FC ก็ได้หรือจะมาหาพระอาจารย์โดยตรงก็ได้เนาะค่ะเนาะที่วัด ดงนาเพลินค่ะ
กราบนมัสการครับ อาจารย์ครับ
กราบนมัสการค่ะ
สาธุสาธุ
เป็นยังไงเนาะวัดเฮาเมื่อนี่คือส่งสีเงียบๆอาจารย์หรือเป็นยังไง
เออครับ
เลขเฮาว่าเข้าบ่หรือยังไงอาจารย์
ก็คันเล่นหกประตูก็เข้าเนี่ย
เล่นหกประตูเขา08มุ่งกุ้ง
แม่นอยู่ ก็นี่ผู้ใดหลอดไฟเจ้าก็มาถวายหลอดไฟสายไฟอยู่
เลขอาจารย์ฝันเนาะ
เลขฝัน
085
กันมันก็ เลขฝันนั่นล่ะฝันเห็นติดอยู่แก่ฝา นี่เลขตัวนี้ โอ้ว่ามันสิบ่ออกมันออกซ้ำ
มันก็อยู่ในบอร์ดหมดน่ะเนาะอาจารย์เนาะ
มันก็อยู่ในเขียนไว้ในบอร์ดนี่เบิด
ครับเขียนไว้ในบอร์ดหมด
เขียนไว้ในบอร์ดนี่เบิด
แม่นได้
แต่ว่าเผอิญมันเกิดเลขหลายเนาะอาจารย์เนาะ
เขียน
แม่น
เลขหลายคนหลาย
คือมันโยมพระเจ้าก็สิได้นี่คือบ่เขียนใส่กระดานไว้อัน30เขียนใส่จังได๋ตัวนี้ก็หลายบ่แห้งแล้ว
<laughs>
<laughs> ที่ว่ามีคนนั่น หามเนื้อหามลาบเนื้อมาถวายแหม
จ้า
คน3คนนะหามพระหามกะละมังเนื้อแหมเนาะ
กะละมังเป็นศูนย์
แม่โอ้ยกะละมังเป็นศูนย์คนกับ3คนนี่แล้วหามมาเนาะ
คนกับสามคน
ซีมก็ซีม3คำโอ้ยบอก
<laughs> เสี่ยมสามคำ
<laughs> ซีม3คำ ก็เว้าลงไปใน YouTube นี่ล่ะว่าได้ซีม3คำ
จ้า
มานี่ก็โอ้ยว่า
คันผู้เพิ่นจับเอาความเว้าเพิ่นก็ถือกันล่ะ
แม่นก็บอกให้เจ้าพิจารณาอยู่ดิล่ะเนาะ
จ้า
มาพิจารณาเบิ่งดีเด้อ ไปนอนอยู่ต้นตะเทียนก็ฝันว่าเขามาขอหามอ้อมต้นตะเทียน3รอบเบิ่งนี่ล่ะ
สามรอบ
โอ้ย แม่นบ่พอว่า
แม่นแม่น
แม่นแม่น
เดี๋ยวต้องคิดไปเบิดอยู่ป้าดตัว
ก็เว้าคักย่ำอยู่เพราะปานนั้นเนาะ
แม่นมาหามอ้อมต้นตะเทียนขอหามแห่อ้อมต้นตะเทียน 3รอบ
เราตัดแล้ว ให้เจ้าตัดแล้วเนาะ
จ้า
มานี่ มีมือเศร้าเนาะ มัน แมวมันก็เล่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่วานเพิ่นเล่นหยัง ออกมาส่องเบิ่งมันเพิ่นเล่นขันตัวนั้นล่ะ
จ้า
โอ้หลายหมวดอันนี้เพิ่นบ่สนใจเนาะ
จ้า
จนลืมข้าวไป
จน
ลืม
แล้วไหม
ลืมข้าวว่าเรา
ข้าว
จนลืมข้าวว่าเราสิบอกอีกบ่เนาะเพิ่นเลย <laughs> ผมว่า
เริ่มปีใหม่ แม่นบ่ค่ะอาจารย์
เริ่มปีใหม่
ปีใหม่เพิ่นเริ่มเลย
จนได้ว่ามันสิบอกอีกบ่น้อแมวนี่ว่าซั่น
เริ่มให้
มันก็คาบออกมาให้อยู่ เอาไว้ทั้งเทิง3ก้อนเอาไว้ทั้งใต้ 3ก้อนพอ
ใช่บ่
เนี่ยดีอย่างนี้ปูว่าโอ้ยป้าดมันคือเฮ็ดดีแท้ปูว่า
แยกไว้ให้พร้อม
ให้ปูจ้อยเป็นผู้เปิด
เอาไว้ทั้งเทิงสามก้อนเจอาจารย์ครับ
นะ
เอาไว้ทั้งเทิงสามก้อนเอาไว้ทั้งใต้3ก้อน
ทั้งใต้กับสาม
ทั้งใต้ก็3ทั้งใต้ทั้งเทิงทั้งใต้2ทั้งเทิง3ส่วนดอก
ครับ
มันครับ
เพราะว่าจังแกงว่างงๆเอาท่านดอก
ทั้งไต่สอง
จังว่าน้องแมวเฮาโอ้โหก็พ่อน้องแมว
คัน
ให้
ว่าเพิ่นตัวเลขก็งามเด้เนาะอาจารย์แสดงว่าเพิ่นเอามา
แม่น
หาใบเด้เนาะอาจารย์ทั้งหมดมันบ่ครับ
เอามาหาใบยุงเทิงอยู่ภาคเทิงกัน
แต่เพิ่นเห็นแยกให้พร้อม
แยกให้พร้อม
แยกให้พร้อมแยกใต้แยกเทิงให้พร้อม
ทั้งใต้พันมีสองตัว
แม่น
บุ
ปาดแยก้ให้คักตัวนี้เนาะ
ย
แยกให้คัก
ทั้งเครื่องเพิ่น
มันเป็นสองพักกันสิมันเป็นสองพักพักมันนึงเอาไว้3ก้อน พักเทิงๆเอาไว้3ก้อนพักใต้เอาไว้2ก้อน
บุ
สาม้ก้อนมีอย่างแน่ล่ะอาจารย์ครับ
ย
3ก้อนนี่983
983 บู
ให้ปู่จ้อยเป็นผู้จับ
โอ้ย
ให้ปู่จ้อยเป็นผู้มาเปิดเบิ่ง
ผู้จ้อยเป็นผู้เปิด
บาดอีกสองอันได้บาดปู่
อีก2อัน28ล่าง28
28ก็เป็นล่างรถละเนาะ
อยู่ข้างล่าง
เป็นลาง
เพราะว่า
เอา
ตัวเพิ่นคาบมาไว้ทั้งลางเนาะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยตัวนี้โอ้ยคือแยกให้คักแต่บาทนี้
แม่นะ
ฟังเอาเด้อคนทิ้งลูก
มันสิเครียดก็ได้ว่าเหมือนบ่ได้ให้หลายงวดหลาย
โอ้กระโดดจนเริ่มแล้วเนาะ
มันก็โดนจนลืมเนาะ มันจังว่าหวยที่คูณงวดนี่ล่ะว่าซั่นเนาะ
เลขงามเด้อาจารย์นี่ เลขงามเด้วันนี้
แม่นเลขแมวเลขงามนี่งวด
983ล่าง28นี่ป้าด งาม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 
แม่นเนาะ บาดนี้ก็โอ้ยเนาะอนุโมทนานำพวกเขาเจ้ามาถวายหลอดไฟมื้อนี้เนาะพอเนาะ
ครับ
เพิ่นอ
ถวายหลอด
ครับ
ยู่บ้านใดจ้ะอาจารย์
ไฟสายไฟ อยู่ทางเลยบ้านสิริพรว่าซั่นเพิ่นว่า
เพิ่นโชคมันหลายปานใดล่ะอาจารย์
ก็ผมอันนี้
บ่ได้ถาม
ก็บ่ถามก่อนได้นิดๆหน่อยๆซั่นแต่ว่าก็เป็นเพิ่นเป็นแต่มีเงินอยู่เขาเจ้าเลย ซื้อมาถวายนะ
จ้า
ครับพอได้กินได้ท่านเนี่ยนะเนาะเพิ่นก็ได้ครับ
ก็ได้กินได้ทานเพิ่นว่า
ครับ
แต่เพิ่นก็ซื้อให้หลายอีหลีเนาะ
โอ้หลาย
จ้า
แต่ว่าก็สิได้2กุนละ2ก้อนมันใกล้ๆเนาะ
เด้
จ้า
ก็ดีอยู่
เสียวไปพุ่นก่อน
ค่อยค่อยเป็นค่อยไปเนาะอาจารย์เนาะ
ค่อยเปลี่ยนค่อยไป
เอาเทละอย่างจ้า
อันโยมพ่อโยมแม่เฮาผู้ใดเฮาก็ ผู้เพิ่นหมานผู้เพิ่นโชคดีผู้เพิ่นตัดซื้อแน่ได้แน่ก็ ขอแพ้เพิ่นเนาะ
ครับครับ
มาซื้อสายไฟซื้อสวิตไฟซอยกันใส่วัดก็
ครับพี่น้อง FC ผู้ใดอยากมาร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญบ่แม่นเฮาบ่ถือเลขถือเบอร์ก็บ่เป็นหยังเนาะครับ
แม่น
ผู้มีจิตศรัทธาอยากทำบุญกับทางวัดก็ เชิญเด้อครับพี่น้อง FC ครับเชิญมาที่วัดป่าดงนาเพื่อนเนี่ยแหละครับหรือวัดป่าหนองบวมเราเนี่ยแหละครับ
แม่นวัดป่าหนองบวมเล่าวงเล็บดงนาเพลินเขาเจ้าบ่ฮู้แม่นบ่
ครับ ครับ
เขาเจ้าว่า อันอัดไปก็อัดตะดุงนะเพื่อนใช้ขี้ไปใช้ตะดุงนะเพื่อนมาเบิ่งป้ายเพิ่นหนองบวมเล่าหลงทีบหลงแดนไปทั่วทีบเพื่อนนี่ดอก
เพราะว่านั่นซื้อใหม่เนาะซื้อเป็นทางการเพิ่น
ส่วนที่เขามาฮอด หนองบวมเราธาตุแก้วเนรมิตวงเล็บวัดดุงนาเพลิน
ครับ เพราะว่า
บอกง่ายๆ
วัดดงน้ำเพื่อนวัดปูไผ่เนี่ยมาทำแถวนี้คนก็หูจักหมดอีกแล้วเนาะ
แม่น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 
คันว่าวัดปูไผ่เพิ่นก็สิรู้เนาะ
คันว่าไปถามหาวัดป่าหนองบวมเรากับมืดตึ๊บอีกแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
นอกจากเพิ่นสิมาเห็นป้ายเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แม่นแม่น
แต่ว่าป้ายก็เป็นวัดป่าหนองบวมเล่าเด้อพี่น้อง FC ครับ
ครับครับครับ
ถ้าอยากเข้ามาร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ก็เชิญได้ครับ
คือว่ามาเบิ่งซะก่อนก็ได้เนาะ
ครับมาเบิ่งก่อนเป็นแต่ บัตรเฮานี่ขาดแคลนทุกอย่างขาดทุกอย่างแหละครับอยู่นี่ <laughs> วัดป่าครับ
วัดป่า
เอาตอนนี้เฮาก็มาเบิ่งตัวเลขเนาะ เลขแมวเนาะ
ตัวเลขน้องแมว
เลขน้องแมวครับพี่น้อง FC แล้วก็
น้องแมว
นี่ก็มีเลขธูปที่เพิ่นมาจุดมื้อเช้านี่แหละซึ่งเพิ่นมาร่วมกินร่วมทานมื้อเช้านี่เนาะ
เพิ่นมาเพิ่นก็เลยมาจุดธูป
ครับ
เลขฝันบ่ทันได้มา
เลขฝันพระอาจารย์บ่ทันมีเด้อค่ะ แต่ว่าตัวเลขของ เลขธูปเพิ่นมื้อเช้านี่เข้ากันกับฝัน
ฝันงวดที่ผ่านมาติ
งวดก่อน <laughs> แม่น
058 058แล้วก็ เลขฝัน085
085เนาะ ตรงกันเลยกับความฝัน
ธูปก้อนแรกละจุด ธูปก้อนแรกเลยจุดงวดนี้
จุดงวดแรกต่องวดเนาะ
จุดต่องวด เลขธูป
แต่ว่าเด็กน้องแมวนี่โอ้ยสวยพี่น้อง FC เอาไปตัดเอาเด้อครับทุกตัวให้พี่น้องไปตัดเอาครับกับบ่
แม่
พี่น้องกับป้องอยู่แล้วหรอกนะพี่น้อง FC เพิ่นป้องอยู่แล้วให้ตัดเอาครับ
แม่ หกประซื้อหกประตูแน่
เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนเด้อมันสิลืม
ครับ
นี่เด้อน้องแมวสี่งวดแล้วบ่บอกหกก็สิบอก
<laughs> น้องแมวเฮา ฮอกกะบอกนี่เด้อเพิ่นแต่ก่อนตรงเถอะเด้อ
หกก็บอก
แต่ก่อนเขาตลอดได้น้อย
น้องแมว
แต่ก่อนเข้าตลอดแม่น
จานน้องแมวเนาะ
แม่นคันเพิ่นบอกนี่สิเข้าสิตรงโลด
วันนี้เพิ่นจับมาให้ทั้งล่างทั้งบนเด้อพี่น้อง FC บนเป็นบนล่างเป็นล่างครับเลขน้องแมวครับ
<laughs> เลขน้อง
เพิ่นจับสามตัวไว้เทิงโต๊ะเนาะค่ะเนาะ
แม่น
228นี่จับไว้ทั้งล่าง
ครับครับ
เพิ่นจัดให้เรียบร้อยทั้งบนทั้ง
แม่นแม่น
คือคักโพดเนาะ
ล่าง
จัดไว้เลยปู่ยังว่ามันได้เฮ็ดไว้งามแท้ซั่น <laughs> จับปั๊บกับปู่มาเอานี่มาเบิ่งนี่แม่ปู่เขาหยอกกันอยู่นี่ว่าซั่นดอก
ค่ะ
บาดนี้อาจารย์มักชอบตัวใดล่ะครับ อาจารย์ชอบตัวใดครับตัวเน้นตัวนักของน้องแมวครับ
เอาก็มักเบิดทั้งสองตัวแล้ว
ก็คู่นี่แหละที่
ก็คู่นี่แล้ว
อ้าวอาจารย์เรามักหมดว่าซั่นครับพี่น้อง FC ครับ
กันที่ มักเบิด
เลขงามอยู่
ครับท้ายคลิปแล้วอาจารย์มีหยังสีเว้ากับพี่น้อง
จ้า
FC ก็นิมนต์ได้อครับ
ก็มีแต่ส่วนพี่ส่วนน้องเขาทำบุญทำทานล่ะเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณผู้เพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมาแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ได้หลายอย่างกำลังเห็นหลายอย่างขึ้นเนาะพ่อสอเนาะมีเนาะเนาะ
ครับ
ค่ะ
กำลังเห็นหลายอย่างขึ้นก็ขอบบุญขอบคุณบัดนี้ก็
เห็นหลายอย่าง
บ่ได้สิโมทนาสายไฟนำก็ได้มา
จ้า
แนวอยากได้ก็สายไฟบาดสายไฟปลั๊กไฟสวิตช์ไฟล่ะ
ครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าละเพราะมีเครื่องทำไฟแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น พระเพิ่นก็เป็นสร้างไว้ดิอยู่นี่
ค่ะ
<laughs> กำลังเฮ็ดขังมองขังเครื่องอยู่
จ้า
คันบ่เฮ็ดบ่ได้นี่น่ะ
พระนงเป็นสร้างไฟ
มองทางเครื่องนี่คันบ่เฮ็ดบ่ได้เห็นบ่อาจารย์
มันบ่ได้แล้วบ่ได้ไปบิณฑบาตเบิดซุคนแล้วต้องได้เฝ้าเครื่อง
ครับ
กำลังเฮ็ดคอกใส่เครื่องไว้อยู่
นี่เด้อค่ะตัวเลขน้องแมวเพิ่น
นี่ล่ะจะบอกบุญญาติโยมพวกเฮาล่ะพ่อเอ้ยแม่เอ้ย เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไว้บ่เบิดหลายเนาะ
ครับนี่
บุญเฮ็ดทานนำเฮาเนาะ
ครับสาธุครับ
ค่ะสาธุอนุโมทนาบุญเด้อ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ เอติตังปฏิตังตุมังขิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนราโสยถามณิโชติราโส ยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีริสนิจังพุทธาปจายโนจัต อารโรธรรมวาทานติยายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุุ
สาธ สาธุสาธุ ค่ะนี่คือเลขแมวอยู่วัด ป่าหนองบวมเลาหรือวัดดงน้ำเพื่อนเฮาเด้อค่ะ แมวทองแดงพระอาจารย์ เพิ่นคาบ สามตัวไว้ข้างบนสองตัวไว้ข้างล่างจัดไว้เป็นกลุ่มไผ่กลุ่มมั่นว่าซั่นพระอาจารย์เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ สามตัวข้างบนก็มี983สองตัวล่างนี่ก็28เนาะค่ะ สำหรับ085นี่ก็เป็นเลขธูปที่ ญาติโยมของพระอาจารย์เพิ่นมา ถวายสายไฟมื้อเช้านี่เพิ่นมาจุดไว้ ชุดแรกของวัดดงนาเพิ่นหรือวัดปูไผ่เฮาเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเอาจับเอา ตัวเลขน้องแมวนี่ จับตาให้ดีเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้ยามใดออกยามนั่นเนาะค่ะ บ่บนกะล่าง สำหรับตัวเลขทั้งหมดนี้ คันมักคันชอบก็ไปหยิบจับ รีบไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ คันบ่มักก็เลื่อนผ่าน เพราะว่าก็บ่รู้ว่าตัวเลขมันสิออกตัวใดเนาะค่ะ ทางช่องก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น คันบ่มักก็เลื่อนผ่าน ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้พี่น้องเอฟซีทุกท่านโชคหมานร่ำรวยถูกหวย รวยเงินในงวดวันที่ 17 ที่สิถึงนี้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ